สวัสดีครับ Hornet นะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับอุปกรณ์ gamer นะครับที่ว่า Keyboard ของ QSENN นะครับรุ่น DT-35 นะครับที่ไม่มีขายในเมืองไทยนะฮะเป็น Keyboard gamer นะครับที่ คนเล่นเกม RTS และเกมอื่นๆส่วนใหญ่ก็นิยมใช้กันนะครับ ก็ เหล่า progamer เนี่ยก็นิยมใช้กันนะครับก็อันนี้ก็ราคา 140 หยวนนะครับ ตกหยวนประมาณ 4.6 บาทนะครับนี่ครับบิลราคาเป็นภาษาจีนอยู่เลยนะฮะ <laughs> ฝากเพื่อน หิ้วมานะครับจากจีน ก็เรามาลองแกะกันเลยดีกว่าพร้อมๆกันเลยนะฮะ แกะไงครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ เปิดกล่องออกมา มีอันนี้หลายคนสงสัยว่าคืออะไรอันนี้มันคือที่รองข้อมือนะครับไว้ต่อ Keyboard แล้วก็อย่างนี้นะฮะ จะได้ไม่ เป็นปานหรือเจ็บหรืออะไรเงี้ย เราแกะกล่องออกไปดีกว่ามาดูข้างในกัน ครับ ก็ต้องแกะออกมาก่อน ชึบ นี่ อันนี้นะครับก็เป็นสาย USB ธรรมดานะครับก็ความยาวก็ไม่ค่อยยาวมากก็ถือว่ามาตรฐานนะครับ ก็อันนี้เป็น ที่รอง Keyboard กันฝุ่นเข้านะครับ ต่อมาก็มาดูที่ตัว Keyboard กันดีกว่า ครับอันนี้มาจากจีนก็จะมีภาษาจีนอยู่ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่มีภาษาไทยนะครับเป็นอังกฤษกับจีนนะครับ ก็ มาดูข้างหลังกันนะครับ มันมีช่องอะไรเอ๊ะมีคนสงสัยใส่ช่องอะไรมันคือช่องใส่ USB เพิ่มนะครับ ก็ เสียบตรงนี้ต่อได้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องแบบมาต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ต่อไปนะครับ ข้างหน้าไม่มีอะไรนะครับข้างๆไม่มีอะไร ก็ นี่ครับ สัมผัสนะครับ สปริงดีดกลับ ค่อนข้างโอเคนะฮะ ปุ่ม สังเกตตัวเลขจะนูนขึ้นมาต่างจาก Keyboard อื่นๆนะครับ ป้องกันการกดผิดหรืออะไรที่ดีนะครับ ก็ Num Lock มีสี อะไรปกตินะครับไม่ได้มีสี backlight จอเหมือนกับพวก Razer SteelSeries อะไรอย่างงี้แล้วก็ไม่อันนี้เป็น Keyboard ธรรมดาไม่ใช่ mechanical ด้วยนะครับแต่เป็นคนนิยมใช้กันมากนะครับนี่เสียงนะครับ โอเคครับก็อันนี้ลืมบอกอันนี้ซะงั้น อันนี้คือที่รองมือนะครับ ก็ ต่อไงครับผมก็ น่าจะประมาณอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมยังไม่ได้แล้วมาก่อนต่ออีกทีมันจะต่อกัน ก็วางอย่างนี้โอเคนะครับก็คร่าวๆนะสำหรับ Keyboard QSENN DT-35 นะครับ ก็ เดี๋ยวตอนต่อกับคอมจริงๆลองกดจริงๆผมจะมารีวิวอีกทีหรือยังไงก็ติดตามได้ที่ เว็บไซต์ replay.in.th หรือไม่ก็ Channel YouTube OnNetXP นะครับก็วันนี้ไปครับสวัสดีครับ